มากก็มากครับมากก็ ก็ดีอะพี่ก็คือจัดมาแล้วชีวิตมันก็เปลี่ยนมัน คือเรามั่นใจมากขึ้นอะเวลายิ้มอะพี่ ชื่อคุณบิวค่ะ ทำงานเขตกทมค่ะ ทำอยู่ปทุมวันค่ะก็สะดวกสบายนะพี่ขี่รถมาก็จอดลานจอดรถได้เลยค่ะ ทำจัดฟันค่ะ จัดฟันกับคุณหมอพิมรจิตค่ะ อืมมีคนแนะนำมาเพื่อนมาจัดที่นี่กันเยอะก็เลยแนะนำกันมา บอกหมอ ที่นี่โอเค แต่ก่อนฟันหน้ายื่นค่ะแล้วก็ห่าง ค่ะก็ไม่มั่นใจเวลายิ้มมันเหมือนฟันมันเจาะมันไม่กล้ายิ้มไม่กล้าแบบยิ้มเห็นฟันนะคะ มากก็มากครับมากก็ ก็ดีอะพี่ก็คือจัดมาแล้วชีวิตมันก็เปลี่ยนมัน คือเรามั่นใจมากขึ้นอะเวลายิ้มอะพี่ฟันมันเข้าไปแล้ว เวลายิ้มก็มั่นใจขึ้นนะคะ ก็ดูจากเพื่อนดูจากฟันเพื่อนเพื่อนแนะนำหมอคลินิกที่นี่สะอาดหมอแนะนำดีก็ศึกษาจากเพื่อนอย่างเดียวอะค่ะพี่ เพื่อนแนะนำมาก็เห็นฟันเพื่อนก็มาเลย ตอนแรกนิดหน่อยแต่เข้าเข้ามาในคลินิกก็ไม่นะคะเป็นกันเองก็กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริการดีค่ะ ก็คือก็เป็นกันเองอะค่ะก็ขอบคุณที่ทำให้ฟันหนูสวยขึ้นมั่นใจ คือมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็โอเคค่ะก็ไม่ได้เก็บเพิ่มหรืออะไรก็จัดมายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่งวดก็คือยี่สิบสี่งวดแต่ถ้าเรา เกินจากยี่สิบสี่งวดไปแล้วหมอเขาก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ ก็ถ้าใคร ลังเลหรือ จะจัดฟันหรือมีปัญหาอะไรก็แนะนำมาที่ Image ค่ะ